ปัญหาของผมเนี่ยคือสายตายาวแล้วก็สายตาเอียงครับสายตายาวก็คือเวลาอ่านหนังสือเวลาทำงานเขียนหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องใส่แว่นสายตายาวแล้วเวลาแบบว่าใส่แว่นปุ๊บพอเงยหน้าขึ้นมาก็จะเบลอแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือสายตาเอียงเอียงเนี่ยปัญหาคือการขับรถเวลากลางคืนเวลามองป้ายบอกทางหรือว่าเวลามองอะไรที่เป็นแสงไฟอะไรเงี้ยครับแสงจะกระจายภาพจะซ้อนก็เป็นปัญหามานานพอสมควรครับ ความรู้สึกแรกเลยนะครับที่เข้ามาที่ออร่าคือทุกคนน่ารักมากครับเป็นกันเองแล้วก็มีการตรวจวัดค่าสายตาที่ละเอียดมากไม่เคย ตรวจวัดค่าสายตาที่ละเอียดขนาดนี้แล้วก็เลยทำให้มั่นใจว่า ผมจะได้แว่นที่เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของผมจริงๆครับ หลังจากได้แว่นโปรเกรสซีฟแล้วก็ลองใส่แล้วนะครับคิดว่าไม่ยากอย่างที่คิดอย่างที่เคยกังวลตอนแรกจะได้ยินมาว่าจะต้องใช้เวลาปรับตัวจะงงจะมองค่อนข้างแบบ งงๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่เมื่อกี้หลังจากที่ได้แว่นแล้วก็ลองแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดคิดว่าแค่วันสองวันเนี่ยผมก็สามารถที่จะใช้แว่นได้อย่างชำนาญแล้วคิดว่าคงใช้ชีวิตได้ดีขึ้นได้ง่ายขึ้นสำหรับชีวิตผมแน่นอนครับ